คืนนี้แล้วนะครับ <laughs> คืนนี้แล้วสินะ ศึกยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่าง ท็อตแนมฮอสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สารภาพตามตรงว่า ใจคอมันไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่อุ๊ย อ้าวเฮ้ย อุ้ย ยังไม่ได้โกนหนวดเลยนี่ นะ ขอเวลาสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอนิดนึงรอนิดนึง เอ้ย มาแล้วมาแล้ว กลับมาเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงดูโอ้โห นี่ดูเต็มเต็ม เกลี้ยงเกลาเลย ไร้ซึ่งตอโอ้โหนี่แหละ Gillette ไร้ตอ หล่อลุ้นรถนะครับโอ้โหช่วงนี้ Gillette เขาจัดให้แบบเต็มๆจัดให้แบบหนักๆนะครับเพียงแค่ทุกท่านซื้อสินค้าของ Gillette นะครับที่ร่วมรายการไม่ว่าจะเป็นมีดโกนหนวดหรือเจลโกนหนวดนะครับ ครบ389 บาทลุ้นรับรถยนต์ BYD Sealion 6 ครับแต่ถ้าซื้อครบ589 บาทลุ้นรับรถยนต์ Toyota Camry 2024 แหมทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะฮะ Gillette เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขามีแคมเปญดีๆก็จัดไปเท่านั้นไม่พอ หลายท่านคงรู้จักเฮียวิทย์นะฮะเอ๊ะเฮียวิทย์ไหน เฮียวิทย์ที่เปิดร้านขายของชำหรือเปล่านั้นไม่ใช่ครับที่ผมพูดถึงนี่คือเฮียวิทย์วิทย์สิทธิเวคินนักเล่าประวัติศาสตร์มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย Gillette เขาจัดให้ครับเขาจัดให้แฟนๆเนี่ยไปสัมผัสตัวเป็นๆของเฮียวิทย์วิทย์สิทธิเวคินนะครับเดี๋ยวจะมี Exclusive Talk ในหัวข้อ Shape Your Life ถ้าท่านสนใจอยากจะไปฟังอยากจะไปเจอเฮียวิทย์นะครับก็เหมือนเดิม ซื้อสินค้าของ Gillette ที่ Tops Supermarket ย้ำนะครับว่าต้องซื้อที่ Tops Supermarket เท่านั้นก็จะได้ร่วมสนุกกันแต่ถ้าใครไม่มีเวลาหรือขี้เกียจไปที่ Tops Supermarket ไม่เป็นไรผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ ไร้ตอ Gillette ไร้ตอ หล่อ ลุ้นรถครับ <laughs> คืนนี้แล้วนะครับ <laughs> พูดแล้วก็ ใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมยังไงชอบกลก็ไม่รู้นะฮะปกติธรรมดาเวลาพลพรรคปีศาจแดงเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเกิดอาการอะไรแบบนี้เลย มันเหมือนเกมเนี่ยวันนี้นะฮะมันเหมือนเกมที่ชี้เป็นชี้ตาย นะฮะเป็นแบบศึกวันหม้อข้าวแตกเลยคือพูดง่ายว่า ถ้า ตีไม่ชนะ นัดชิงชนะเลิศนะครับ สุดท้าย มันจะเป็นฤดูกาลที่ต้องบอกว่าย่ำแย่บัดซบ น่ารันทดหดหู่ ห่วยแตกที่สุด นะครับ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวโอ้โหแล้วทฤษฎีนี้แม่งมากันเต็มเลย นะทฤษฎีสมคบคิด ทฤษฎีแรกเลยคือทฤษฎีสัตว์ปีก แชมป์พรีเมียร์ลีก คือหงส์แดง แชมป์ลีกคัพ คือเจ้านกสาลิกาดง ล่าสุด แชมป์ FA คัพคือ The Eagles หรือนกอินทรี เท่านั้นไม่พอ นะฮะขนาดแชมป์แชมเปี้ยนชิพอย่างลีดส์ยูไนเต็ด ยังถูกลากมาด้วยแล้วก็บอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย คือยูงทอง นะฮะเป็นนกยูงโอ้โหสัตว์ปีกหมดเลย แล้วค่ำคืนนี้ แมนยูกูมีปีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยสงสัยต้องใส่วิสเปอร์ มาเอ้ย น้องไก่ เป็นสัตว์ปีก โอ้โห หลอนอีกหลอนยังหลอนไม่พอ ทฤษฎีไม่ได้แชมป์มานานก็มา นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์อะไรในประเทศเนี่ย70 ปี ก็มาได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ คริสตัลพาเลซครับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร ไม่เคยสัมผัสความสำเร็จใดๆเลยที่เป็นระดับเมเจอร์เนี่ย เมื่อวันเสาร์แชมป์ FA ครับคือครั้งแรกในพงศาวดารลูกหนังแล้วก็ในประวัติศาสตร์นะครับที่ คริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ไปที่อิตาลีโบโลญญาก็ไม่เคยได้แชมป์อะไรมา50 กว่าปี เขาก็ได้แชมป์บอลถ้วยโคปป้าอิตาเลีย ส่วนแมนยูฤดูกาลที่แล้วเพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆนี่เอง ผิดกับ น้องไก่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่ได้แชมป์อะไรเลยเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี 2008 พูดง่ายว่าห่างเหินแชมป์มานานแสนนาน บางคนอยากจะแซวอยากจะแซะแล้วไม่รู้เรื่องไม่ศึกษาประวัติบอกโอ้ยสเปอร์น่าจะได้แชมป์ครั้งแรกก็คืนนี้แหละแชมป์ยูโรปาลีกไอ้เหี้ยสเปอร์แม่งเคยได้แชมป์มากกว่าแมนยูอีกไอ้สัตว์นะครับสเปอร์นี่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกหรือในชื่อเดิมว่ายูฟ่าคัพเนี่ย2สมัยนะครับปี1972กับ1984ยังฮะยังไม่จบนะแมนยูไม่ชนะสเปอร์เลยฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว3นัดแพ้แม่งทั้ง3นัดมิหนำครับตั้งแต่แอนโปเซโคกลูเข้ามาคุมทีมตาไก่เนี่ยยังไม่เคยทำให้สเปอร์เนี่ยพลาดท่าปราชัยให้กับปีศาจแดงเลยถึงตอนนี้แมนยูไม่มีปัญญาเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์6เกมติดต่อกันแล้ว6เกมติดต่อกันเนี่ยแพ้ไป4เสมอได้แค่2แมนยูชนะครั้งสุดท้ายนู่นเลยฮะโอ้โหเหี้ยปี2022นู่นแล้วนะแอนช์เนี่ยนะครับคุมทีมไหนมักจะได้แชมป์ในฤดูกาลที่2ที่ตัวเองคุมทีมตั้งแต่อยู่กับบริสเบนอยู่กับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับแล้วก็อยู่กับกลาสโกเซลติกไม่พ้นฤดูกาลที่2จะต้องได้แชมป์แล้วฤดูกาลนี้นะแกคุมสเปอร์ครบ2ฤดูกาลพอดีโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะอะไรมันจะกลัวแมนยูได้แชมป์ถ้วยเล็กๆนะถ้วยน้ำจิ้มถ้วยน้ำพริกอะไรมันจะกลัวอะไรขนาดนั้นเอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกแมนยูอะนะฮะมันลุ่มๆดอนๆกระท่อนกระแท่นมาตลอดนะครับพูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีมแหมเมื่อวานนี้มีภาพนะครับเจมส์แมดิสันเดินทางไปที่บินเบาพร้อมกับพลพรรคคลับไก่ด้วยตามข่าวนี้บอกว่าเจ็บลงเล่นไม่ได้แน่ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการสับขาหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับนะนอกนั้นนอกจากเจมส์แมดิสันที่มีข่าวว่าบาดเจ็บอีกคนหนึ่งที่ลงเล่นไม่ได้แน่ๆ 100% คือเดยันคูลูเซฟสกี้ซึ่งเล่นได้ทั้งกองหน้ากึ่งปีกขวาแล้วก็เล่นได้ทั้งตำแหน่งหมายเลข10ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอคงเส้นคงวาไม่มีคูลูสักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมรับของแมนยูก็น่าจะเบาลงไปได้นะครับขาดไป2คนนี้และยังมีอีก1คนคือลูคัสเบิร์กวาลมิดฟิลด์พลังไดนาโมเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็เล่นงานปีศาจแดงมาแล้วในศึกลีกคัพหรือคาราบาวคัพนี่แหละที่สเปอร์เขี่ยแมนยูตกรอบ ทีมตาไก่นะครับ จะไม่มีผู้เล่น3คนนี้แน่ๆ เดาใจนะแอนช์นะครับน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย หมกเบ็ดไว้เลย ส่งตัวสำรองลงแบบยกชุด ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นวิคาริโอนะครับเฝ้าเสา แผงหลัง4คนนะครับแบ็คขวาก็น่าจะเป็นเปโดโปรโลแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นเดสซินี่อูโดกี้ คู่เซนเตอร์แบ็คนะครับคริสเตียนโรเมโรจับคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟน กลาง3ตัวน่าจะมีปาปซา มีโรดิโก้ เบนตานเคอร์ และอีกคนนึงเนี่ย อาจจะเป็นวิลสันโอเดอร์แบร์ เป็นตัวรุกนะครับส่วน3กองหน้า ทางขวา โอ้ไอจอห์นสันของน้าแมวเขานะไอจอห์นสันมาริกัน ไอจอห์นสันมาริกันนิโกรตามเพลง ทางซ้ายก็ได้ซงฮึงมินอุ๊ย ล่าสุดมีข่าวนี่เห็นขึ้นไอจีอะไรนะ เอาไปทั่วไม่ใช่ไอ้นั่นอีกคนนึงโอ้ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะอะไรมั่วไปทั่วอะไรเนี่ยเมื่อวานเห็นฮือฮาอยู่อะ <laughs> เห็นมีอะไรหน้าหอยนางรม คนละตัวนะอันนี้ซนฮึงมิน นะมีข่าวเฉาที่เกาหลีเหมือนกัน แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าน่าจะเป็นโดมินิกโซลันกี้นี่คือ11ขุนพล พญาโต้งที่ผมคาดว่านาแอนช์แกจะจัดมาประชันกับปีศาจแดงในค่ำคืนวันนี้ที่ซานมาเมสนะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด รูเบน อโมริมจัดทีมได้หลากหลายนะครับเพราะว่า ก่อนเกมเนี่ยมีข่าวดี เลนี่โยโร หายเจ็บกลับมา เช่นเดียวกับ ดิโก้ดาโล <laughs> เท่านั้นไม่พอ จานดูฮะหายไปนาน จานดูโจชัวเซิร์กซี่ก็กลับมา แต่คาดว่า ผมก็ดูแล้วนะ อย่างจันดู นะครับอย่างดาโลเนี่ยมันหายไปหลายเกม ครั้นจะกลับมาแล้วยึดตำแหน่งตัวจริงเลยเนี่ยมันก็ดูกะอะไรอยู่คิดว่าสองคนนี้ยังไม่น่าจะได้ลงตัวจริงส่วนโยโร่เนี่ยก็เพิ่งขาดไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนี้เองก็คงจะ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าพร้อมสมบูรณ์ฟิต 100% ก็น่าจะกลับมาลงตัวจริงได้ ผู้รักษาประตูนะฮะ องเดรโอนาน่าเคยเข้าชิงบอลยุโรปมา2ครั้ง ย้อนกลับไปปี2017ก็เจอกับแมนยูนี่แหละตอนนั้นเฝ้าเสาให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม แพ้แมนยูไป2ลูก แล้วก็เมื่อ2ปีก่อนนะครับเข้าชิงถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลาน ก็พลาดท่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อุ้ย ชิง2ครั้งทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ้ยไม่ใช่ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย ได้แชมป์ทั้ง2ครั้งเลยเนี่ยอันนี้ก็คิดเอา โอนาน่าเฝ้าเสานะครับเซนเตอร์แบ็ก3ตัวแน่ๆเลยคือ พี่หัวแตงโมคนสู้ชีวิตแฮร์รี่แม็กควายนะครับยืนเป็น ปราการหลังตัวกลาง ส่วนอีก สองข้างที่จะขนาบตัวแกเนี่ย นะข้างหนึ่งก็น่าจะเป็นเลนี่โยโร หายเจ็บกลับมาก็น่าจะกลับมาลงเล่นเลยเพราะว่าฟอร์มกำลังดี ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นข้างซ้าย เชียร์ให้เอา ลุคชอลงแล้วกันเพราะว่า นิ่งมีประสบการณ์นะครับแล้วก็ มันดูน่าไว้ใจกว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟอะ ถ้าเอาไอ้เลิฟลงนี่ก็เด็กผีก็ หายใจไม่ทั่วท้องอีกนะครับไม่รู้ว่า จะพลาดอีกเมื่อไหร่ไม่รู้จะถอยไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ วิงแบ็กสองข้างนะครับดาโลยังไม่น่าจะได้ลงตัวจริงทางขวาน่าจะเป็น นุสแซมัสราวีแล้วก็ทางซ้ายเป็น ดอกูแพทริกดอกู ขวัญใจเด็กผีคนใหม่ นะ ลงเล่นทุกนัด มีเรื่องให้ชื่นชมแม่งทุกนัด มิดฟิลด์ตัวกลาง2คนนะครับคาดว่าน่าจะเน้นเกมรัดกุมเกม แน่นไว้ก่อนก็น่าจะเป็นกาเซมิโร่กับ มานูเอลอูกาเด ขยับขึ้นไปครับมิดฟิลด์ตัวรุก ที่แน่ๆ1คนได้ลงแน่ๆเป็นเบอร์10ก็คือกัปตันทีมครับอิตาหนวดบรูโน่แฟร์นันส์ ส่วนอีก1คนเนี่ยโอ้โหมันมีตัวเลือกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นอเลฮานโดกานาโชนะครับไม่ว่าจะเป็นอามัดดิยาโล หรือแม้แต่เมสันเมาส์ ถ้าให้ผมเดาใจ รูเบนอาโมริมนะครับ คิดว่า เขาจะให้กานาโชลงก่อนแล้วกัน กานาโชกับบรูโน่ แล้วบนมานั่งสำรองจะมีอามัดดิยาโลจะมีเมสันเมาส์อยู่ จะมีอาจารย์ดูโจชัวเซอร์ซี่อยู่ หน้าเป้า ก็คงต้องเอากรวยจราจรวางไว้ก่อน นะวางไว้ก่อน มันเก็บบอลไม่ได้มันพักบอลไม่เป็นมันวิ่งช่องไม่เจอ หาตำแหน่งมั่วซั่วไปหมด ให้มันวิ่งลงไป กระทุ้ง กองหลังกระเปอ สักประมาณครึ่งหนึ่ง อาการไม่ดีค่อยเอาออก <laughs> นะจริงๆอ่ะ เสียดาย จริงๆวัดแม่งเลยเอาอาจารย์ดูลงตัวจริงแม่งเลยหมดเรื่องหมดราว นะครับ แมนยูเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แม้แต่ในระหว่างเกมนะครับอาจจะเล่นดีอยู่สัก15นาที พอผ่านไป15นาทีอยู่ดีๆ แม่งแผ่วขึ้นมาซะอย่างนั้นดื้อๆนะ ในรอบ ลีกเฟส ทั้งแมนยูทั้งสเปอร์ก็ผ่านเข้ารอบมาด้วยอันดับที่ใกล้เคียงกันนะครับแมนยูเข้ามาที่3สเปอร์เข้ามาที่4ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็อยู่ติดกันเลยแมนยู16สเปอร์17ผมพูดตรงๆเกมเนี้ย นะ 50-50 เป็นเกมที่ ตึงเครียด พลาดไม่ได้ทั้งคู่อาจจะเกรงด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะว่ามันเป็นเกมที่เดิมพันสูงมาก มันเดิมพันที่ความสำเร็จที่ รายได้แล้วก็ความล้มเหลวแบบสิ้นเชิงไปเลย นะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ ขึ้นอยู่กับการ ฉกฉวยความผิดพลาดของคู่แข่ง เกมรุกแมนยูมีปัญหาชัดเจนนะครับแต่ เวลาเล่นในยูโรปาลีก จะแตกต่างจากเล่นใน พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าไอ้ที่ผ่านมาของแมนยูในยูโรปาลีกเนี่ย ยิงกระจายเลยผ่านมา14นัดเนี่ย ยิงไปร่วมๆเกือบๆ40ประตูเฉลี่ยนัดหนึ่งเนี่ยแม่งยิง2ประตูกว่า2ประตูกว่า แต่เกมนี้จะไม่ได้เจอคู่แข่ง จากยุโรป จะเป็นการเจอคู่แข่ง จาก ชาติเดียวกับตัวเองจากลีกเดียวกับตัวเอง เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะแตกต่างมันก็จะอาจจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง ขออนุญาตไม่ฟันธงนะครับ แต่อยากจะขอความกรุณาเด็กผีทุกหมู่เหล่าครับ ร่วมแรงร่วมใจ ส่งกำลังใจไปให้กับพลพรรคปีศาจแดงคืนนี้ครับ ตี 2พลาดไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงครับ